วันนี้นะฮะมา สอง คลิปแล้วนะสำหรับแบบนี้ ก็ในวันนี้นะฮะผมจะมาทำคอนเทนต์ที่หลายๆคนอาจจะถามหากันนะ นั่นก็คือการแจกโค้ดนั่นเอง ก็โค้ดในเกมนี้นะฮะก็ถือว่ามีค่อนข้างแบบเยอะนะ เมื่อเทียบกับ Tdx โอเค ก็มาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะทำการเปิดเมนูมาก่อนเลยก็กดรูปโทรโข่งนะฮะและจากนั้นใส่มาเลยก็อย่างแรกเลยนะฮะโค้ดมีชื่อว่า johnroblox ประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะ ก็ทำการกดใส่มาปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราใส่เสร็จแล้วนะฮะ ก็หลังจากใส่ไปแล้วนะ เราจะได้เงินประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท เอาละแล้วก็โค้ดที่สองนะฮะ ก็คือ johnroblox แต่ว่ารอบนี้นะฮะ ใส่เลข สอง ตามหลังนะ โดยโค้ดนี้นะฮะ ก็จะให้เงินคุณอีกเช่นเคยนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้เท่าไหร่ คือวิกิมันไม่ได้บอกอะแต่น่าจะให้ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย มั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะฮะ มันดูแบบดูน้อยใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่าเยอะกว่า Tdx แน่นอนนะ โค้ดสุดท้ายนะฮะ ง่ายมากเลยนะ johnroblox แต่ว่ารอบนี้นะฮะ เปลี่ยนจาก สอง กลายเป็น สาม นะ คือชื่อโค้ดเรียกว่าแบบสร้างสรรค์มากนะฮะแบบนี้ <laughs> เอาล่ะใส่มาเลยนะปุ๊บ ซึ่งโค้ดนี้นะฮะ จะไม่ได้ให้เงินกับคุณนะ แต่ว่าจะให้ exp กับคุณ ก็ให้มาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะ ก็ทำให้ถ้าเกิดคุณแบบเล่นไป สองสาม ตาแล้วนะฮะ คุณก็สามารถแบบอัพเวลแบบฟรีๆได้อีกหนึ่งเวลนะ ซึ่งมันก็เป็นการให้เงินทางอ้อมแบบนะ เพราะถ้าเกิดคุณแบบเวลอัพเยอะๆนะฮะ คุณก็สามารถมากดพวก claim reward ตรงนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันก็จะให้เงินกับคุณด้วยอะไรประมาณนั้น ประมาณนี้สำหรับโค้ดในวันนี้นะฮะ คลิปแบบโคตรสั้นเลยนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มแบบแบบนี้ต่อละ ก็ใส่เวลาไปก่อน บ๊ายบาย